สวัสดีค่ะ ฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตพ่อแม่พันธุ์นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้ฟาร์มกำลัง คัดแยกพ่อแม่พันธุ์อยู่นะคะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ตัวนี้เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้เลือกออกมาแล้วตัวนี้ตัวผู้ค่ะ ตัวนี้ตัวผู้ คัดแยกก็ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ขอถ่ายวิดีโอให้ เนี่ยค่ะ ตัวผู้นะคะ โอ้เยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ ตัวผู้นะคะ เราคัดออกมาแล้วเพิ่งเก็บใหม่ๆนะคะ เก็บใหม่ๆเลย ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเมียกันนะคะ ตัวนี้ตัวผู้นะคะ อ้าว ยังแอบลงได้อีกอะ ตัวนี้ตัวผู้นะคะ ตัวนี้เรามาดูตัวเมียค่ะ นี่นะคะ ตัวเมีย ตัวเมียเราก็แยกออกมาแล้วนะคะ ตัวผู้กับตัวเมียเราจะแยกกันไว้นะคะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้ตัวเมียค่ะ สวยๆเลย เนี่ยนะคะ ตัวเมียสวยๆเลยนะคะ อืม นี่นะคะ ตัวเมียสวยๆนะคะ อันนี้พ่อแม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวด้วงสาคูนะคะ พอดีลูกค้าหลายคนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดู เอ่อ ถามว่าเป็นตัวอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆหลายคนไม่รู้จริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ พ่อแม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวด้วงสาคูนะคะ อืม ตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวด้วงสาคูนะคะ ไหน เป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวด้วงสาคู เอ่อ ตัวนี้ ตัวนี้คือเลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้คือเราคัดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ฝาปิดอยู่ไหน อันนี้เราคัดออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวผู้นะคะที่คัดออกมาแล้ว เหลือตัวนี้ยังไม่ได้ ยังคัดไม่เสร็จนะคะ รอแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ยังคัดไม่เสร็จค่ะลูกค้า ลูกค้าบางคนนะคะ ถามว่ามีพ่อแม่พันธุ์ไหมคะ มีพ่อแม่พันธุ์ไหมคะ ฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอ่อ สองอันที่ให้ดูก่อนนี่คือเราแยกพ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้แยกนะคะ พ่อแม่พันธุ์ตัวนี้ยังไม่ได้แยก วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แยกพ่อแม่พันธุ์กันนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พันธุ์ใหม่ๆนะคะ เก็บใหม่ๆยังแยกไม่เสร็จเลย นะคะ ส่วนมากจะหลังสีดำนะคะ เราจะเน้นหลังสีดำเพราะว่าหลังสีดำดูเหมือนจะแข็งแรงกว่าหลังสี เหลืองๆนะคะ เนี่ยนะคะ พ่อแม่พันธุ์สวยๆนะคะ เอ่อ ลืมบอกไปนะคะ เดี๋ยวนะ พ่อแม่พันธุ์พ่อแม่พันธุ์เนี่ยมันจะมีอยู่สีอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้า นะคะ อันนี้เป็นด้วงใหม่นะคะ เป็นด้วงใหม่ไม่ใช่ด้วงเก่าหรอก แต่ว่าสีเขาออกสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลนะคะ
ไหนทำไมไม่ขึ้นวะ
อันนี้เป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวรอดูนะคะแป๊บนึง
เอ้า เมื่อกี้จะดูเบอร์ได้ไงวะเนี่ย โทรศัพท์นี่
เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ สีน้ำตาล เขาเป็นด้วงใหม่นะคะ เพิ่งเก็บเสร็จ
ศูนย์
แต่ว่าเขาจะเป็นสีน้ำตาล
ห้าสอง
ลูกค้าบางคนเห็นเราส่งไปนะคะ บอกว่าเราส่งพ่อแม่พันธุ์เก่าให้ไหม ไม่ใช่นะคะ สีของเขาเป็นสีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะดูให้ดูอีก มีอีกไหม แต่เขาจะออกมาไม่เยอะเท่า เท่าสีปกติธรรมดาหรอกค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังเป็นด้วงใหม่นะคะ
อ่ะนัดนัดมาโทรศัพท์นัดเสร็จแล้ว
อืม
เอามาเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เนี่ยค่ะ นี่คือด้วงใหม่นะคะ ไม่ใช่ด้วงเก่า
ไปเสร็จแล้ว
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สำ สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้พ่อแม่พันธุ์หรือว่าอยากเลี้ยงด้วงมะพร้าวนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อฟาร์มด้วงน้องนิวได้นะคะ สอนวิธีการเลี้ยงให้นะคะ ด้วงจะไข่นะคะ ด้วงตัวเมียจะไข่จนหมดอายุไข่ของเขาประมาณ สองเดือนกว่าๆนะคะ เขาจะไข่ตลอดเลยนะคะ ไข่ตลอดเวลาเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามฟาร์มด้วงน้องนิวด้วย มีข่าวอะไร เดี๋ยวเราจะ เข้ามาตอบนะคะ สงสัยตรงไหนตอบ จะตอบให้นะคะ ถามไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ